สวัสดีครับสมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้นำทุกท่านมาชมวิธีการเสียบยอดสะเดานะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ขาวผ่องทวายนะครับ ต้นตอของผมเป็นสะเดาพื้นบ้าน นะครับไม่ออกทวาย นะครับ วิธีการเลือก ก็นี่ครับที่มีตุ่มอย่างเงี้ย ที่มียอดเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วผมก็ได้ปาดเป็น ลักษณะที่จะพร้อมที่จะเสียบยอดครับเป็นลักษณะแหลมๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็ให้มันรับกันนะครับก็เฉือนแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วผมก็จะ ทำอย่างนี้ครับ แล้วก็ดูว่าแผลมันแนบสนิทกันไหมพอแนบสนิทนะครับ ผมก็จะพันนะครับ มือใหม่หัดขับนะครับให้ทำอย่างนี้ คือเอา ฉีกมาแล้วก็ให้มันเป็น เส้นบางๆนะครับ นี่ครับ ให้มันแน่นเลยนะครับเสร็จแล้วเราค่อยพันอีกรอบหนึ่ง พันทับอีกรอบหนึ่งนี่ครับ เราก็จะ เก็บ เสร็จแล้วเราพันทับอีกรอบหนึ่งครับ พันไม่ให้น้ำไปโดนกิ่งนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องพันให้เนี่ยครับตรงนี้ ไม่ให้น้ำไปโดน เมื่อกี้ ผมพันเรียบร้อยแล้วนะครับ กิ่งพันดีผมเอาเทปพันกิ่งพันเว้นตาแตกเช่นเคยนะครับ มันขาดนะครับก็เลยต้องทำอย่างนี้ ก็ นี่แหละครับ เก็บให้เรียบร้อย อย่าให้มัน หลุดนะครับ นะครับเรียบร้อยครับ นี่แหละครับวิธีการ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับเสร็จแล้ว ผมจะ เอาที่ ผมทำสำเร็จแล้วให้ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือที่ผมเสียบไว้ แตกยอดมา สมบูรณ์ทีเดียวนะครับ นี่ครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ